ละครสั้น FC เรื่อง อยู่ครบ 24 ชั่วโมง ได้1 ล้าน ตามไปดูกันเลยจ้า เฝ้าบ้านดีๆนะปีเตอร์ ไม่ต้องไปกับฉันหรอก ฉันไปแค่2 วันเอง เดี๋ยวฉันก็กลับแล้ว เข้าใจไหม อ้าว คุณ ไม่เอาปีเตอร์ไปด้วยหรอกหรอ ผมคิดถึงมันนะ ปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวอย่างเงี้ย มันจะอยู่ยังไง พูดผิดพูดใหม่นะคะคุณ ตัวเดียว มันเป็นหมา มันต้องอยู่ได้อยู่แล้ว อาหารก็เทไว้ให้มันแล้ว ยังไงมันต้องอยู่ได้ เข้าใจไหมคะ นี่เราจะไปแข่งรายการระดับประเทศเชียวนะคะ เอาไปก็เกะกะแย่เลย เฮ้ย แต่ผมไม่อยากไปนี่นารายการอะไรก็ไม่รู้ น่ากลัวชะมัดเลย คุณนี่ แค่เงินล้านเดียว ไม่ตายเราก็หาได้นะ ฉันรู้แล้วว่าไม่ตายก็หาใหม่ได้ แต่ตอนนี้เรากำลังจะตายบ้านจะถูกยึด รถก็ยึดไปแล้วนั่นเนี่ย เฮ้ย เพราะฉะนั้นเราต้องไปแข่งนะคะ ไม่มีอะไรยากหรอกค่ะ แค่อยู่ให้ครบ 24 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ไม่เห็นจะยาก ง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ แค่อยู่ให้ครบ 24 ชั่วโมงเนี่ยนะ มันจะง่ายไปหน่อยหรือเปล่า ที่นี่นะเหรอ แล้วนั่นตัวอะไรน่ะ หน้าตาน่าเกลียดชะมัดเลย สู้ปีเตอร์ของเราก็ไม่ได้ น่ารัก อย่าดังค่ะคุณ นี่เขาเรียกว่าพิธีกรนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ 24 ชั่วโมง 1 ล้านบาท ถ้าอยู่ได้ เอาไปเลยเงินสด 1 ล้านบาท พร้อมหรือยังครับ คุณผู้หญิง และคุณผู้ชาย พร้อมสุดๆไปเลยค่ะ วันนี้ฉันต้องได้ล้านกลับบ้านแน่นอนค่ะ ผมคงไม่ต้องบอกกฎกติกาอะไรนะครับ เรียนเชิญข้างในเลย ขอให้มีความสุขกับชีวิตที่นี่ 24 ชั่วโมง ไว้พบกันนะครับ ขอให้อยู่ให้ถึงล่ะ ขอบคุณครับ นี่เขาอวยพรเราหรือเปล่าเนี่ยฮะ ทำไมเราจะอยู่ไม่ถึง ว่าแต่กติกามันมีอะไรเหรอคุณบอกผมหน่อยสิ คนที่จะผ่านจากด่านนี้ไปต้องเป็นคนที่ดีค่ะ ฉันคิดว่าฉันเป็นคนดี แล้วคุณเป็นคนดีหรือเปล่าคะ ถ้าคุณดีฉันดี ทุกอย่าง perfect ล้านหนึ่งต้องเป็นของเราแน่นอนค่ะ แค่นั้นเองเหรอ ทำไมง่ายจัง แค่เป็นคนดีเนี่ยนะ ก็ได้ตังค์ล้านหนึ่งแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนได้แน่นอน มดสักตัว เรายังไม่เคยฆ่าเลยนะ พูดโกหก เราก็ไม่เคยโกหก เฮ้ย สบาย นั่นมีที่นอนด้วย เราก็นอนยันเช้า ยัน24 ชั่วโมงไปเลยดีกว่า ดีที่สุดเลยค่ะ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราต้องนอน ก่อนอื่น ฉันขอจะพูดก่อนนะคะ ว่าฉันน่ะ เป็นคนดี 100% ดีมากเลย ผมก็เชื่ออย่างนั้นว่าคุณน่ะเป็นคนดี เราคบมากัน ปีนี้ปีที่10แล้วใช่ไหม เฮ้ย นอนนะจ๊ะ คนดีของผม แล้วเราจะตื่นมารับเงิน1 ล้านด้วยกัน หลับซะนะคนดี เหมือนกันนะคะที่รัก หลับเลยนะคะ สองสามีภรรยา ต้อมและการ์ตูน ทั้งสองคนถือว่าเป็นคนดีใช้ได้ ไม่เคยพูดปด ถึงแม้จะปากร้ายนิดหน่อย แต่เขาก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง เขาจะสามารถเอาเงิน1 ล้านบาทไปได้หรือไม่ ตามไปดูกันเลยจ้า โอ๊ย ปวดฉี่จังเลย ที่รัก ตื่นหน่อยสิ ฉันปวดฉี่ ที่รัก ปวดฉี่ เฮ้ย อะไรเนี่ย มืดแล้วแทนที่จะนอน ค่อยฉี่ตอนเช้าก็ได้นี่นา ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไม่เห็นเหมือนตอนที่มาเลย แม่ครับ แม่ครับ เสียงอะไรคะคุณ ใครมาเรียกแม่แถวนี้ ฉันเริ่มกลัวแล้วนั้นเนี่ย นั่นน่ะสิ เราสองคนก็ยังไม่ได้มีลูกด้วยกันนี่นา ทำไมมีเสียงเด็กอะฮะ หรือว่าจะเป็นผู้แข่งขันคนอื่น คุณว่ายังไง กลัว ผมกลัว คุณกลัวหรือเปล่า กลัวค่ะ ใครมาเรียกแม่เนี่ย เกิดมา ยังไม่เคยมีใครเรียกแม่เลยนะคะเนี่ย รู้สึกขนลุกเป็นบ้าเลย เฮ้ย เอายังไงดี แม่ครับ แม่ครับ แม่ นั่นเสียงอะไรคะคุณ แล้วตัวอะไร กำลังเดินมาทางนี้แล้วค่ะ ฉันกลัวจังเลย นั่นน่ะสิ นี่ นายเป็นใครกันแน่ นายเป็นใคร เธอ เคยไปมีลูกที่ไหนหรือเปล่า บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ เคยหรือเปล่าฮะ ลูกเหรอ การ์ตูน เธอค่อยๆนึกย้อนกลับไป ใช่แล้ว เธอเคยมีลูกตอนอายุ14 หลังจากเธอคลอด เธอก็ปล่อยให้แม่เลี้ยง แล้วเธอ ก็มาใช้ชีวิตที่กรุงเทพ และไม่ย้อนกลับไปดูลูกอีกเลย ลูกของเธอ ได้เสียชีวิตไปแล้ว และนี่ก็คือวิญญาณ ของลูกเธอเอง แม่จำผมไม่ได้หรอครับ ผม ลูกแม่ไง แม่จำได้หรือเปล่า การ์ตูน เธอไม่กล้าพูดความจริงออกมา เธอได้แต่ปฏิเสธ ผีน้อยตนนั้นร้องไห้ออกมา แม่ไม่เคยรักผมเลย แม่ แม่ ฉันยังไม่เคยมีลูก อย่ามาแอบอ้างนะ จริงๆนะ คุณคะ ฉันไม่รู้จักผีตัวนี้เลย ทำยังไงดีเนี่ย จริงเหรอ ทำยังไงดีล่ะ นี่ เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักแกไงไอ้ผีบ้า แกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปจากชีวิตของฉันสองคนเดี๋ยวนี้ ผีตัวน้อยได้ฟังดังนั้น ก็ยิ่งร้องไห้ เสียใจ และเกิดความโมโห ถ้าแม่ไม่ยอมรับ อย่างนั้น เราไปอยู่ด้วยกันนะคะแม่ ผมคิดถึงแม่มาก ยายก็คิดถึงแม่ด้วย กลับไปอยู่กับพวกเรานะคะแม่ การ์ตูน ลูกเธอจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เธอยอมรับเถอะ ถ้าอย่างนั้น ผมจะไม่ว่าเลยสักคำ ไม่ ฉันไม่เคยมีลูก ฉันไม่เคยมีลูกค่ะ ฉันไม่รู้จักเด็กคนนี้ ไม่เคยรู้จัก ไม่ ฉันไม่รู้จักเธอ ไปเถอะ ไปจากชีวิตฉัน ถ้าพ้นคืนนี้ไป ฉันก็จะได้เงินแล้ว และฉันจะทำบุญไปให้นะ ผมไม่ต้องการบุญ ผมต้องการแม่ นี่คงเป็นพ่อใหม่สินะ ถ้าอย่างนั้น เราไปอยู่ด้วยกัน 3 คน พ่อ แม่ ลูก นะครับ หลังจากสิ้นเสียง การ์ตูน และต้อม ก็หมดลมหายใจอยู่ตรงนั้น เกมนี้ง่ายมาก ถ้าทุกคนเป็นคนดี ก็จะไม่ตาย และได้เงินกลับบ้านไป ไป ไอ้หนู กลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ย แม่แกนี่มันช่างใจร้ายจริงๆเลยนะ ถ้ายอมรับ ก็หมดเรื่องแล้ว แค่ลูกคนเดียว ยอมรับไม่ได้หรือไง น่าสงสารจริงๆ ยอมรับ ว่าผิด ก็เป็นคนดีแล้ว สังคมให้อภัย แต่นี่อะไรกัน มีลูก ทิ้งลูก แถมยังไม่ยอมรับอีกต่างหาก เฮ้ย จริงๆเลยนะ คนสมัยนี้ ไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะต้องหาผู้ร่วมรายการคนอื่นอีกต่อไป ดูสิ เขาจะยอมรับความจริง มีความผิดอะไรกันหรือเปล่า